คุณแม่หลังคลอดเล่นฮูล่าฮูปได้เมื่อไหร่เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการเล่นฮูล่าฮูปกับคุณแม่หลังคลอดค่ะ เป็นคำถามที่คุณแม่หลังคลอดถามกันเข้ามาเยอะมาก สำหรับการลดหน้าท้องโดยการออกกำลังกายแบบเล่นฮูล่าฮูปจะเริ่มเล่นได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง คุณแม่นะคะจะเล่นฮูล่าฮูปได้แนะนำว่าควรจะผ่านการคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดประมาณ หก สัปดาห์ไปก่อน ให้หมดน้ำคาวปลาให้หมดเลือดออกจากช่องคลอดก่อน ให้มดลูกเข้าอู่ดีก่อน ให้แผลติดดี ไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดทางหน้าท้องหรือแผลฝีเย็บนั่นเองนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยคืนสู่สภาพปกติ มีการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างเลือดนะคะ ทดแทนที่สูญเสียเลือดในการคลอดไปนั่นเอง แล้วก็ควรจะเล่นเมื่อผ่านการตรวจหลังคลอดไปแล้ว หรือให้คุณหมอตรวจสภาพร่างกายแล้วว่าสภาพพร้อมในการที่จะออกกำลังกายนั่นเอง แต่การออกกำลังกายนะคะ แนะนำคุณแม่หลังคลอดเริ่มออกกำลังกายที่เบาๆทีละน้อยๆก่อน เช่นการเดินนะคะ เดินเร็ววิ่งเหยาะๆปั่นจักรยานนะ ว่ายน้ำเล่นโยคะนะ แนะนำคุณแม่ทำเหล่านี้ให้ทีละน้อยๆนะคะ เริ่มทีละน้อยๆก่อน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ประเมินร่างกายเราว่าไหวไม่ไหวนะคะ ถ้าหากไม่ไหวเราก็อย่าเพิ่งหักโหมหรือว่าอย่าเพิ่งเร่งจนเกินไป หากคุณแม่ประเมินแล้วร่างกายตัวเองไหว ก็ค่อยจะเล่นฮูล่าฮูปต่อจากการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่แนะนำมา ซึ่งการที่คุณแม่อยากลดหน้าท้องหลังคลอดเข้าใจเลยนะคะว่าคุณแม่หลายๆคนเนี่ยปัญหาที่ยังหลงเหลือเยอะก็คือหน้าท้องนะคะ ไขมันที่สะสมบริเวณหน้าท้อง แล้วเราก็อยากออกกำลังกายส่วนนั้นให้ส่วนนั้นยุบแล้วก็ลงเร็วๆ ซึ่งการออกกำลังกายที่ดีและถูกต้องนะคะ คุณแม่คือเราจะต้องออกกำลังกายให้ทุกๆส่วนของร่างกาย ไม่เฉพาะหน้าท้องเท่านั้น การที่เราออกกำลังกายให้ร่างกายของเราเหนื่อยนะ ออกทุกๆส่วน ซึ่งร่างกายของเราจะรู้เองนะคะว่าส่วนไหนที่มีไขมันสะสมเยอะ ร่างกายก็จะไปลด น้ำหนักหรือลดไขมันตรงส่วนนั้นก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องออกแค่เฉพาะที่หน้าท้องอย่างเดียว ออกให้ทั่วร่างกาย แล้วร่างกายของเราก็จะไปลดในส่วนนั้นเอง หากเราออกทั่วร่างกายแล้วเราอยากเสริมในการลดหน้าท้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นฮูลาฮูปหรือว่าซิทอัพ หรือว่าการเกร็งหน้าท้องต่างๆ อันนี้เราสามารถเสริมได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาแค่ ลดเฉพาะหน้าท้องเท่านั้น ให้แนะนำลดทั่วร่างกายก่อน แล้วถึงมาเฉพาะเจาะจงในการลดเฉพาะหน้าท้องเท่านั้น จะทำให้คุณแม่มีรูปร่างที่สวย หุ่นดี แล้วก็ไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยจะลดลงด้วยไม่เฉพาะบริเวณหน้าท้องเท่านั้น ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ที่คลอดลูก ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์และในการเลี้ยงดูลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลลูก มีสอนให้ความรู้ในกลุ่มปิด แล้วก็มีไลน์ของโค้ชให้ถามตอบปัญหาอาการที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ในคอร์ส ไม่ว่าจะเป็นคอร์สตั้งครรภ์หรือว่าคอร์สเลี้ยงลูก หากคุณแม่มือใหม่ท่านไหนสนใจเข้าคอร์สสอบถามรายละเอียดได้ที่ Inbox Page โค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ